ทักทายสบายดียามเช้าๆสบายดีทุกคนมื้อนี้เราสิมาถ่ายประเพณีผู้ไทยห่อข้าวประดับดิน มีหลายคนกับป่นข้าวป่นหนำแบบเฮ็ดข้าวต้มขนมลงไปถวาย ผู้ล่วงลับไปมื้อนี้นะ แก้วสิถ่ายพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ละเฮิรนแต่ละเฮิรนเขาเฮ็ดแนวใดเนาะห่อข้าวประดับดิน มื้ออื่นเช้าก็สิป้อนบาตร หยาดน้ำลงอยู่วัดอยู่ว่าเฮาไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้มันก็มีเสียงตู้เสียงเทปเนี่ยนะ เพราะว่าเขาเอาบุญแล้วก็บางเฮิรนก็เฮ็ดบุญเฮ็ดต้นไปแบบนั้นนะตามประเพณีผู้ไทยเฮานะ อันนี้คือการขูดมะพร้าวเฮ็ดขนมนะเฮ็ดขนมห่อขนมมกมะพร้าวเนี่ยเอาแกนมันใส่บางคนก็เขาจะเอามะโถเลืองมะโถเลืองใส่บางบัดนี้เฮาได้ไปหาเบิ่งตามกลางบ้านเขาเจ้าป่นข้าวนะป่นข้าวเฮ็ดขนมข้าวต้มขนมเนาะเฮาสิไปหาเลาะเบิ่งก่อน นี่คือการป่นข้าวเฮ็ดขนมนะ
เดินเก้าดับวอจังซี่
อืมเดินเก้าเฮ็ดห่อข้าวประดับดิน ประเพณีผู้ไทยเฮามีแต่ปีหนึ่งมีสองเทื่อแล้วก็เดือนสิบเพ็งแล้วก็เดือนเก้าดับ เดือนเก้าเดือนเก้าดับนี่ห่อข้าวประดับดิน เดือนสิบเพ็งห่อข้าวสากนะแม้แตงโมอีตามกะ
กับนางไทยว่า
แล้วเราได้
กับนางเพิ่นเลยว่านางไทย
นางไทย
ยิ้มนุ้ย
ที่ได้สะนะพี่ตั้งแต่เดินสี่ตั้งแต่เดินสี่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกตั้งแต่เดินสี่แล้วเสือเข้านะ
นี่ก็หลายคนเลยทุกคนเลย แต่ละเฮิรนแต่ละเฮิรนนะ เขาเจ้าได้เฮ็ด
จึงมีน้ำแต่สี่โมง
คู่เฮิรนข้าวต้มขนมลงป้อนบาตรหยาดน้ำมื้ออื่น
และอันหม้อใหญ่น้อยจะได้น้ำโคแล้วแล้วมันโคหัว
เข้าหม้อนะบ่หม้อข้างนะบ่
ตามไปเลยตามข้าวให้ขนมบ่
มีขนม
อืม
ข้าวต้มขนม อืม
นี่คือการเฮ็ดข้าวแดะนะ เอาโกยลงก่อนอย่าตำข้าว
ข้าวต้มแดดอืม หืมโทรมาแล้วสายอีเวโทรมาแล้ว แต่แม่เอาเข้ามาเทาะเสื้อมันนะมะพร้าวเสื้อ
รอตะกี้จำไปแล้ว
โอ้ยเอาข้าวมาเสิร์ฟมะพร้าวนำนะ
ฮะ พี่โลอีไลจานจ้ะ
อ้าวเทาะ ยังไม่ใช่แล้วยัง ซื้อไม่อีกมันบ่พอค่ะ อาลาไปไว้
ตำบัดนี้
เสื้อเสื้อเหมือนเอา
มึงมันเฮได้
เสื้อเท่านั้นบอกแก้ว นี่นะว่าเอาเสื้อพวกนึงก็เลยสิ นี่เห็นละ เสื้ออีเป๊ะโพด เอาเข้าไปแล้ว
นี่บัดนี้เราก็ได้ขึ้นเบิ่งเฮือนหลังนี่เขาสิเฮ็ดข้าวต้มขนมบ่เขาขึ้นเบิ่ง บ้าห่อข้าวต้มบ่เฮือนนี่กะข้าวต้มขนม เออเพิ่นหลายคนก็ดอนี่ เป็นตะมูนนี่ดอ อ่า เฮ็ดข้าวไปเลย ข้าวแดะบ่
อีข้าวต้มมัน
ข้าวต้มมัน ขนมมกเด้พี่เฮ็ด
หน้าขนมมด
มึงละมาซา
หนึ่งหมกหนึ่งพึ่ง ขนมมด
เสร็จมาเถอะเถอะ
อืมตัวนี้ขนมมกนะพระเจ้านึ่งแล้วตัวนี้นะ เต็มมวย แต่ละฮื้นนะทุกๆฮื้น ได้เฮ็ดข้าวต้มขนม อยู่ว่าแต่ข้าวต้มขนมนะมะไหมมะเตาะ ก็ เอาลงป้อนบาตรไปอยู่วัดนะ นี่ตัวนี้ก็โกย มักซิดา มากขือมากคิด ห่อห่อข้าวซากห่อข้าวประดับดิน
ไปที่ดาล่ะ
นี่มาเฮือนนี่ต้น สองต้นนะตัวนั้น กำลังแขวนอยู่ตัวนี้แล้วแหละ แขวนแล้วแล้วก็ มื้อแรกบ่เอาลงไปวัดนะ แล้วมื้ออื่นบ่หรือมื้อแรง มื้อแรงนี่แหละเขาเอาลง
เบิ่งเพิ่นเข้านั่ง เข้า
แขวนต้นก่อนเบิ่งข้าวแขวนต้น ต้นนี่นั่น
เป็นว่าอี
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าน่ะแทนให้เจ้ากรรมนายเวร หรือว่าผู้ล่วงลับจากเฮาไปผู้อันนั้นก็เฮาก็ได้เฮ็ดต้น
ยายยายฉีเลย
เชิญแขวนมันจ้ะ
หัวอี
น่ากินแขนมันนี่อ่ะ
เลิกหิมอ่านี่ก็ห่อข้าวต้มบ่นี่
ห่อขนมหมก
ห่อขนมมก เอาเพื่อเฮ็ดใจมันนั่นนะเขาจะคู่
มะพร้าว
เขาจะคู่แน่ ทุกคนทุกเฮือนนะทุกคนเฮ็ดข้าวต้ม อันห่อข้าวประดับดินเนี่ย มื้ออื่นเขาสิได้ลงบอดบาทญาติน้ำมื้ออื่น มื้อนี้ก็สีกตู้ก็บุกลุกอยู่ได้ทุกคนเลย โอนออนไลน์ ก็บ่เป็นเพ้อเนาะ การห่อขนมมก นะ
เกมแบบนี้เก็บขนมเลยนะ
นี่แล้วตัดบาดนี้ ตอนนี้เราก็มาได้มาแขนต้นอยู่เฮือนแม่เฒ่าเนาะเพิ่นเฮ็ดต้นหาอีตาอีนายนะ ฮอดประเพณี ห่อข้าวประดับดิน เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดต้นสามต้นเราก็ได้มาแขนต้นช่วยเพิ่นก่อน
อันนี้ฮะกามา นั้นต้นไม่เท่า หน้าเขาเฮ็ดอัน ต้นหา ปู่ย่าตายายที่เพิ่นเสไปได้หลายปีนั่นกับบุญห่อข้าว ข้าวก็มีอยู่ต้นหนึ่ง สามห้าพัน มาซอยไม่เท่าต้นหนึ่ง
แขนต้นนะจ๊ะ เสียงออนไลน์นะทุกคนเลยเด็กน้อยก็หลายแซวแซวจักไปเลยปู้ โมนขนาด โมนเด็กน้อยนี่ละ นี่เราได้มาขึ้นเบิ่งเฮือนหลังนี่ ห่อข้าวต้มขนม ห่อแล้วล่ะ
ย่างคนละห่อกำลังโคอยู่
อืม นะ
กำลังโคมะพร้าว
โคมะพร้าว ห่อขนมขนมมกบอก
เออขนมมกแล้วก็ ข้าวแดะน้ำ
อืม
สองอย่าง
สาวแป้งอันนี้ก็
เออกระจามมากก็ ควันไผ่เอง
คือการห่อมันนี้ได้ห่อแล้วมันนี้ มะพร้าวตัวนั้นใส่น้ำตาลนะ เอาเข้ามามองมานี่
ชุดนี้ไหม ชื่อลายได้เข้าใจนะ
อ๋อคืออะไรก็ได้
เอารถเราเห็นมันเป็นยัง
แม่กันมัดมันมันน่ะ
เฮือนเฮากะ มีห่อข้าวต้มขนมได้
ตัวยาวๆ
ตัวนี้ห่อไปเลยนี่
ข้าวต้มแดะ
ของเขาได้
ข้าวต้มแด้ ไปเฮือนสะแปงที่นี่นะห่อขนมมก ตัวนี้นะข้าวต้มแดะ ข้าวต้มแดะต้องห่อแบบนี้นี่ ขนมมกเนี่ยห่อเป็นเลมสามเลมบ่
ขนมกมันเพิ่นห่อกำลัง คน
สาวเดินห่อกะ
จะเดินคนงามห่อ คือสิฮะ
คนละสี
คือสิงามคือคนอยู่ในห่อค่ะ คนนั้น
เราก็ได้เท่ามาบัดนี้ นึ่งชุกแล้วนะทุกคน นี่ มันก็เป็นโมยที่สองแล้วนะนี่นะมันก็บหลายปานใด ตัวนี้ เอาบนึ่งนะมัน เราต้องได้นึ่งเข้ามัน มันบ่สุกนะ อืมแซ่บ หวานหวานมันมันใส่มะพร้าวเลยนะใส่น้ำตาลนิดหน่อย นี่การลงลงวัดนะผู้เซผู้สาว ลงพังเทศพังธรรม ตอนนี้เราก็ได้เอาต้นที่เราแขวนเมื่อเว้นนี้ลง ลงไปวัดนะไป บังให้ยาคูแล้วก็พังเทศพังธรรมเราก็สิได้ขึ้นมานะ แห่ต้นแน่มันนี่ ต้นที่เราเชียเอาลงวัดนะ
โอ้ชิเลยสเจอินมามาอินอยู่เชื่อเจนะ อยู่นี่บ่ ฮะ อินไม่ลง ตรงมันยา
ถือเอาพุทธต้นเนอเพชรเด้อแม่งเด้ ได้เอาต้นลงนะบัดนี้ ต้นลงไปวัดพุ่นนะบังให้ยาคู ตอนนี้เราก็มาหอดวัดนะคนหลายหลาย นะต้นแต่ละคนก็แถวนั้นก็ต้นหลาย
นี่เขาชี้ชื่อ นั้นหลานนะ
ต้นแต่ละคนก็หลายนะ
อันรถมันบนนี้นะ
อันนี้อันนี้อันนี้ดูดิ
อืมตอนนี้ชาวบ้านลังลงมาหลายเอาต้นเอาหยังลงมา พุ่นนะเต็มเบิด หลายนะทุกคน นะผู้แซ่ผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่ลงมาเบิด เขาบังต้นแล้วก็สิพังเทศต่อนะ กำลังลังลงมี มีเสียงกองในวันนี้นะเจ้าน้อยบังต้นแล้วก็สิแห่ต้นนะ ตอนนี้ได้บังต้นนะนะ โอ้ ว้าวอยู่ใน คนหลายนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้แล้วละแห่บังต้นเนาะนี่ก็ได้เฮ้าก็ได้แห่ต้นแล้วบัดนี้ แห่ต้นนะบัดนี้ คนหลายนะทุกคนนะ หลายค คนนะ หลายคนอ้อมเลยแจกนะ แล้วบัดนี้สามหอบเลย
ยับยับมากันด้วย
อ่าวันนี้ได้ขึ้นโฮแจกก็เต็มเลยโฮแจก
ต้นรักตั้งกินกินกันนะนะมันได้พื้นที่ เออ นี่นี่อันนี้
แล้วก็พังเทศนะบัดนี้นะทุกคน
อันเสื้อ เสื้อด้วยอันต้นไม้ขึ้นเท่งมาก็ได้นะมันจึงมีบนหนังเป็นต้นตั้งเท่งมาก็ได้ว่าต้นนะนะมันมันกว้างมันจึงมี
ตอนนี้ก็พังเทศนะเฮาขึ้นโฮแจกบ่ได้โฮแจกมันเต็มนะ
ปันโนปะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังปุตตาลิโปริสาโยคานิอัฏฐโปริสาภุคาราเอสะปะคะวะโตสาวกสังโฆอาโหนายโย
โฮแจกเต็มมันหลายคน
สาริการานิโยอนุตตรังปุญญเจตังโลกัสสติเอวังโพธังสารตานังธรรมังสังคัญจาภิกขโวภายังวา ยังวาโล
นี่ก็เฮาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งประเพณีไทยเนาะเออมื้อนี้ก็เฮาเฮ็ด ข้าวต้มข้าวหนมเลอต้นต้นพึกลงไปถวายให้ พระอยู่วัดนะฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วแล้วก็ เฮาก็ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ก็ คลิปเฮาก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบใจผู้ติดตามและรับชม